มัลลิกาหนูข้องใจมากเลยทำไมต้องรักษาเขมรฟรีให้ทุนเรียนเขาปีละหลายร้อยล้านบาทขนาดนั้น <laughs> มันเป็นเรื่องหน้าตา มันเหมือนเราเนี่ยอย่างงี้มันเหมือนเราเวลาเราไปงานสังคมแล้วเราไปกฐินไปผ้าป่าแล้วเราใส่200อะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆอย่างนั้นแหละ
ไม่เกี่ยว
ฮะคือมัน
ไม่เกี่ยว
ไม่กำลังอธิบายให้เขาฟังว่ามันเป็นเรื่องที่เหมือนกับ ประเทศแต่ละประเทศเนี่ยมันจะมีหน้าตาในสังคมโลกแล้วก็เพื่อมนุษยธรรมเพื่ออะไรต่างๆเงี้ยจริงๆมันไม่เกี่ยวหรอกแต่ว่า เรามักจะคิดกันเช่นนั้นแลเหมือนเราใส่ซองกฐินผ้าป่าน่ะ
ไม่เกี่ยวคนละอย่างกัน
คือมันเป็นยังไงนะคะ ไหนอธิบายสิคะ
ถ้าเธอจะเปรียบว่าเหมือนคนไปใส่ซองกฐินผ้าป่าไปงานแต่งใช่ไหม
ไม่คน คนละอย่าง
มันคนละอย่างโดย
เหมือนหน้าตาของสังคม
มันคนละอย่างโดยสิ้นเชิง
โดน
การที่เธอไปงานแต่งแล้วเธอเอาเงินใส่ซองให้
คุณมาพูดตรงนี้หน่อยไหมคะ
ไม่อะ
มันเสียงไม่เข้าค่ะ
การอดีตกูพูดดังก็ได้กูจะพูดให้ฟัง
เธอพูดคำว่าเพราะๆค่ะ
การที่เธอ ไปงานแต่งเอาเงินใส่ซองการที่เธอไปทำบุญเธอทำด้วยเงินของเธอเองเธอได้หน้าตาของเธอเองแต่รัฐบาลที่มึงเอาเงินภาษีประชาชนและมึงไปอุ้ม ประเทศทรราช มึงได้หน้าตาทางธุรกิจมึงได้ดีลทาง ได้ดีลของมึงการส่วนตัวเกี่ยวกับพรรคของมึงเองนั่นแหละ แต่เงินมันเหมือนกับว่ามึงอยากทำบุญแต่มึงไปขอบริจาคแล้วมึงเอาเงินคนอื่นไปทำอ่ะ
อืม
ถามว่าประชาชนได้อะไรจากภาษีกูที่กูเอาไปส่งเขมรเรียน
อืม
กูได้ภาษีกูได้อะไรจากการที่แม่งเอาไปรักษาเขมร
อืม
กูได้อะไรอ่ะประชาชนได้อะไรเจ้าของเงินได้อะไรแต่รัฐบาลหรือนักการเมืองที่ไปหัวกันน่ะมึงได้หน้ามึงได้
อืม
connection มึงหาแดกกินกัน เหมือนตระกูลชินที่มึงไปทำกันนั่นน่ะมึงไปสร้างถนนให้เอาเงินภาษีกูสร้างถนนเอื้อให้กับเขมรแล้วถามว่าประชาชนเจ้าของเงินได้อะไร ไม่ได้ที่อะไรเลย
อืม
แถมมึงได้ทรราช มาอีกที่ไม่สำนึกบุญคุณคนอีก เพราะฉะนั้นถ้าจะเปรียบว่าเหมือนไปงานแต่งใส่ซองไม่ใช่เธอไปงานแต่งใส่ซองมันคือ ปฏิสัมพันธ์ระหว่างบุคคล
อืม
เธอมีน้ำใจกับเพื่อนที่เธอไปงานแต่ง
อืม
เธออยากได้บุญเธออยากสนับสนุนพระพุทธศาสนาเธอเงินไปทำบุญนั่นมันคือ
อืม
connection ส่วนตัวที่เธออยากได้
อืมอืม อืม
แต่ไอ้นักการเมืองเหี้ยๆที่เอาเงินกูไปให้เขมรเนี่ย
อืม
มึงได้ connection ของมึงส่วนตัวแต่เอาเงินกูไปลงทุน
อืม อืม
เหมือนกันไหมล่ะ
ไม่เหมือน
เพราะฉะนั้นเธอจะบอกว่าเอ้ยมันเหมือนกันไม่ใช่แม่งคนละบริบทเลย
ไม่ใช่ อืมคนละบริบท
ถ้าแน่จริงมึงก็เอาเงินมึงสิใส่
เอออีแสบ จบ
มึงอยากได้ connection มึงก็เอาเงินมึงเลยมึงเอาเงินมึงใส่ซองสิมึงอยากเอาเงินมึงใส่ซอง
อืม ชัดไหม ชัดไหม
ไอ้นักการเมืองก็หน้าใหญ่ไงว่าเดี๋ยวกูช่วยเขมรแต่มึงช่วยเพราะอะไรมึงช่วยเพราะมึงมีเงื่อนงำในผลประโยชน์ของมึงที่แทรกอยู่ตรงนั้นว่า
อืม
มึงเอาเงินไปให้เขา
อืม ชัดไหม เพราะฉะนั้นโดยสรุปคือขึ้นอยู่กับรัฐบาลแต่ละรัฐบาลว่าจะดีลอะไรกับเขา deal maker คือนายกรัฐมนตรีของแต่ละยุคแต่ละสมัย และ deal maker อย่างทักษิณชินวัตรตอนสมัยที่เป็นนายกรัฐมนตรีก็เอื้อเขมรมาตั้งแต่ปี 2535 เพราะว่าต้องไปทำธุรกิจในเขมร
เอาง่ายๆ
แล้วก็เอื้อเขมรมาตั้งแต่ปี 44 จนกระทั่งมาทำ MOU ปี 44 แล้วก็ไปเอื้อให้กับเขมรโดยการเอาเนี่ยนะคะสิ่งที่เขมรต้องการนั่นก็คือสันปันน้ำสันปันเขื่อนที่จะต้องลากจากเกาะกูดและแผนที่1 ต่อ 200,000 จนกระทั่งเขมรส่อที่จะได้นะคะน่านน้ำทะเลเกาะกูดที่มีทรัพยากรแก๊สธรรมชาติเยอะแยะถึงขั้นจะต้องแบ่ง 50-50 อ่ะ ทักษิณทั้งนั้นอ่ะ
เอา ยกตัวอย่างง่ายๆนะ ยุคทักษิณน่ะปล่อยเงินกู้ให้เขมร แล้วเขมรก็ไปซื้ออุปกรณ์สื่อสารวางเครือข่าย
พม่า
พม่าอ่ะ
อืม
เสร็จแล้วคำถามก่อนใครได้ประโยชน์อ่ะ
พม่าและทักษิณ
แล้วเงินคือเงินใคร
เงินประชาชนแล้วก็เงินในธนาคารของประชาชน
เอามองแค่นี้ก่อนเอาเงินไปให้พม่ากู้พม่าก็เอาเงินกู้ไปซื้อของทักษิณ
ค่ะ
มันกลายเป็นหาบยายซื้อขนมยายไหมแต่ทักษิณไม่ได้ออกเงินสักบาทนะแต่เอาเงินภาษีเราไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วประชาชนได้ที่อะไรเจ้าของเงิน
ไม่ได้อะไรเลย
ทักษิณได้อะไร
ทักษิณได้ connection
ได้สัมปทานไหม
ได้สัมปทานที่พม่า
แล้วถามว่าเอาเงินไปกู้แล้วได้ดอกแล้วถามว่า เจ้าของเงินกูอยากได้ดอกไหมล่ะ
และปรากฏว่าเราต้องเสียดอก แล้วก็ ขาดทุนดอกด้วย
ก็นั่นเนี่ยแล้วถามว่าใครได้
เพราะว่าเป็นการลดดอกเบี้ยให้กับประเทศพม่าด้วยและปรากฏว่าแทนที่จะได้ดอกเบี้ยไม่ได้ดอกเบี้ยแล้วขาดทุนดอกเบี้ยด้วย นั่นคือกรณีของการกู้ Exim Bank เป็นการกระทำความผิดของนายกทักษิณชินวัตรในสมัยนั้นและเป็นหนึ่งในคดีที่ทักษิณชินวัตรจริงๆอาจจะต้องติดคุกและตอนนั้นทักษิณเนี่ยมีการโอนหุ้นให้กับพานทองแท้แล้วคนที่ได้ประโยชน์จากตรงนี้ก็คือลูกชายตัวเองชื่อพานทองแท้ชินวัตรในปีนั้น 2547 โดยการเอาเงินจากธนาคาร Exim Bank ซึ่งเป็นธนาคารเพื่อการส่งออกนะคะของประเทศไทยซึ่งธนาคาร ของประเทศไทยเป็นของประเทศไทยแล้วก็กระทรวงการคลังเป็นผู้ถือหุ้น 100% เป็นธนาคารของรัฐ ปรากฏว่าให้พม่ากู้ 4,000 ล้านบาทพอกู้เสร็จพม่าก็เอามาซื้อของชินคอร์ปอเรชั่นในสมัยนั้น แล้วก็ซื้ออุปกรณ์ทางด้านโทรคมนาคมสื่อสารพม่าได้อุปกรณ์อะไรต่างๆแล้วก็ได้เงินกู้ สบายๆแต่ขณะเดียวกันนะคะประเทศไทยอย่างที่คุณนัทบอกมาสักครู่นี้ อันนี้รู้สึกคุก3 ปี เป็นคุกติดคุกประมาณ2 ปีครึ่งเกือบ3 ปี
เพราะการเอาเงินไปให้ต่างชาติ
ฉันใดก็ฉันนั้นประเทศเขมรได้ประโยชน์จากการที่ทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีนั่นคือ MOU นะคะปี 44 จากนั้นปุ๊บเนี่ยไม่มีการเอาเข้าผ่านครม.ไม่มีการเอาเข้าผ่านสภาเพราะสมัยนั้นปี 2544 ตอนที่ทำอ่ะมันยังใช้รัฐธรรมนูญฉบับปี 40 อยู่รัฐธรรมนูญปี 40 เนี่ยอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเขตแดนจะต้องมีการเอาเข้าไปผ่านกฎหมายมาตรา 191 192 ในสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็ในรัฐสภาแต่ปรากฏทักษิณเนี่ยไม่ได้เอาเข้า แต่ทำเป็น MOU หรือข้อตกลงจากนั้นปุ๊บเนี่ยก็ต่อเนื่องมาจนกระทั่งทักษิณโดนปฏิวัติไปซะก่อน MOU ตัวนั้นก็เลยไม่ถูกปฏิบัติยังไม่ถูกปฏิบัติจนกระทั่งเนี่ยยิ่งลักษณ์ชินวัตรจนกระทั่งตอนสมัครสุนทรเวชเนี่ยมาเป็นนอมินีนายกรัฐมนตรีแทนทักษิณจากนั้นปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่เขมรก็ลุกมาอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่านะคะก็นะคะมีการทำถนนเพื่อที่จะขึ้นมาที่เขาพระวิหารสมัครสุนทรเวชก็เป็นคนเอื้อประโยชน์โดยการทักษิณเป็นคนสั่งแล้วจากนั้นปุ๊บก็ต่อเนื่องโดยการให้เงินกู้สมัยสมชายวงศ์สวัสดิ์เป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งก็เป็นนอมินีทักษิณในช่วง หนึ่งสมัยหนึ่ง จากปี 2500 อะไรเนี่ยนะคะก่อนจะถึงปี 51 อ่ะนะก่อนจะถึงรัฐบาลประชาธิปัตย์อภิสิทธิ์ก่อนจะถึงอภิสิทธิ์นะคะช่วงนั้นปุ๊บปรากฏว่าก็มีการให้เงินกู้ให้เขมรเนี่ยไปสร้างถนนขึ้นมาเขาพระวิหารจากนั้นปี 2554 ยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยก็มาเป็นนายกรัฐมนตรีทักษิณก็เป็นคนสั่งการเพราะว่ายิ่งลักษณ์เป็นนอมินีจากนั้นยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยโดยมีนพดลปัทมะซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ แบบเดียวกันกับมาลิตเป็นในปัจจุบันเนี่ยนพดลปัทมะก็ฟังทักษิณทุกเรื่องในที่สุดก็เอาเขาพระวิหารของเราเนี่ยไปขึ้นศาลโลก เพื่อไปแพ้ซ้ำเจตนาให้ไปแพ้ซ้ำไปแพ้ซ้ำทั้งที่เราไม่ต้องขึ้นถ้าเราไม่ต้องขึ้นเราก็ไม่ต้องฟังศาลโลกแล้วเราก็ไม่ต้องไปฟังนะคะทุกคนต้องเข้าใจอย่าเข้าใจผิดนะมีคนเนี่ย เสลอเดี๋ยววันนี้มาคอมเมนต์ในคลิป ที่ดร.มัลลิกากับดร.นิวคุยกันในวันนี้ดร.มัลลิกาพูดถึงเรื่องศาล ICC เกี่ยวกับอาชญากรสงครามซึ่งจะต้องเอาเนี่ยสองพ่อลูกตระกูลฮุนเซนฮุนมาเน็ตเนี่ยข้อหาฆ่าประชาชนชาวไทยเราจะต้องฟ้องเขาในศาล ICC หรือว่าอาชญากรสงคราม แล้วคนก็มาสับสนว่าแหมดร.มัลลิกาวันก่อนยังเถียงกับช่ออยู่เลยว่าเราไม่ไปศาลโลกอีง่าวอีควาย กูหมายถึงศาล ICC ศาลอาชญากรโลกซึ่งเขาไปกันทั้งนั้นแหละถ้าคุณเนี่ยประชาชนคุณตายคุณต้องไปศาล ICC เพื่อที่จะเอาผิดเพื่อที่จะบีบไอ้สองพ่อลูกคู่ของตระกูลฮุน แต่กรณีที่สันปันน้ำสันปันเขื่อนเรื่องดินแดนเราไม่ต้องไปอันนั้นอีกศาลหนึ่งอันนั้นเขาเรียกว่า ICJ ศาลโลกเกี่ยวกับดินแดนเราไม่ต้องไปยอมรับเพราะดินแดนของเรากับดินแดนของมันเราต้องคุยกันระหว่างทวิภาคีระหว่างมันกับเราเรากับมัน แต่ถ้าเกิด อาชญากรโลกเนี่ยเราจะต้องบีบไอ้ผู้นำที่มันเป็นอาชญากรโลกเนี่ยฆ่าประชาชนเราตายไปแล้วอ่ะเราต้องเอามันขึ้นศาลโลกเพราะว่าเราไม่สามารถเอามันมาขึ้นศาลประเทศไทยเราได้แต่รัฐบาลเราเสือกง่าวภูมิธรรมเวชยชัยเสือกสึงตึงนั่นก็คือปรากฏว่า จะเอาตำรวจประเทศไทยไปจับอีฮุนเซนมาขึ้นศาลที่ประเทศไทยโคตรพ่อโคตรแม่ฮุนเซนมันจะมาขึ้นเหรอคะง่าว
มันไม่ได้ง่ายหรอกเขาแค่มาเจตนาทำแก้เกี้ยวไปอย่างนั้น
มันไม่ได้ง่าวคุณนัทบอกพวกมึงอ่ะแค่เจตนาแก้เกี้ยวเพื่อจะเอื้อประโยชน์ให้กับฮุนเซนเพื่อที่จะรักษาน้ำใจฮุนเซนคนที่สั่งมึงอ่ะสทรแน่นอน มันมีคนเนี่ยไม่รู้สี่ไม่รู้แปดเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ในกระดาน คอมเมนต์ระหว่างที่ดร.มัลลิกากับอาจารย์นิวกำลัง
มันจะมีพวกดูหีดูตูดแยกไม่ออกแล้วก็พูดไปเรื่อย
เนี่ยนะมันจะมีพวกแบบ แยกไม่ออกอ่ะศาลอะไรเป็นศาลอะไรศาลเขาพูดเรื่องศาล ICC อีเฮียนี่แม่งเสือกเหมาเป็นศาล ICJ
ความรู้ไม่มี
ความรู้ไม่มีเท่าหางอึ่งเสือกมานั่งฟาดนั่งฟาดนั่งฟาดอีง่าวกูก็อยากด่าบ้างง่าวง่าวง่าวสึงตึงนี่ไงเขาพูดแล้วไม่รู้จักฟังกูนี่พูดจนเปียกปากเปียกแฉะไปหมดแล้วเสือกแยกไม่ออกแล้วมานั่งด่าดร.มัลลิกาอีก
ดูหีดูตูดแยกไม่ออก
มึงอย่าไปพูดอย่างนั้นสิมึงพูดดิมันเดี๋ยวมันโดนบล็อกแน่
เสร็จ
ไปละน้อยใจเรียบร้อยไปแล้วไปหาก๊อบแก๊ปเรียบร้อยแล้ว <laughs> นั่งอยู่เดี๋ยวกูโดนบล็อกแน่แม่งพูดอะไร บอกว่ากำลังมันบ้านนี้ชอบคุณนัท วันหลังฉันจะเปิดบ้านนี้นะให้คุณนัทนั่งพูดคนเดียว บ้านเนี้ย แล้วก็บ้านนี้ไม่โดนบล็อกอยู่แล้วแม่งนั่งให้นั่งพูดไปเลยให้คุณนัทนั่งพูดแม่งไปเลยให้นะเนี่ยบ้านแดงเนี่ยให้คุณนัทนั่งพูดไปเลยดีไหม เดี๋ยวฉันจะเปิดบ้านแดงให้คุณนัทนั่งบ่นนั่งพูดไปแล้วพวกเธอก็คุยกับคุณนัทไป ถามตอบถามตอบไป อีบ้านสองบ้านนี้โดนบล็อกแน่ ตามนั้นนะคะค่ะค่ะ ไม่โกรธกัน แต่ถ้าทางวันนี้อาจารย์นิวดูแบบฟัดเฟียดน่าดู <laughs> วันนี้อาจารย์นิวแกมีปกติแกดูไม่มีอารมณ์นะแต่วันนี้แกดูมีอารมณ์นิดหน่อย <laughs> <laughs> แกบอกว่าดร.มัลลิกาตะโกนแม่เห็นไหมตะโกนตัวเองตะโกนยังไม่รู้ว่าตะโกนอีก มันเป็นเสียงปกติ มันเป็นเสียงปกติสิดร.มัลลิกาเป็นคนพูดจาเสียงดังอยู่บ้านก็พูดเสียงดังกูใช้เสียงปกติไม่ได้กูต้องใช้เดซิเบลประมาณนี้อยู่ในรายการ TikTok ทุกคนก็รู้อยู่ว่าเสียงฉันประมาณนี้ออกรายการไหนฉันก็เดซิเบลเสียงประมาณนี้โอ้ไม่ชินอีกหรือไง ฉันไม่ได้เสียงดังฉันเสียงปกติ เออ <laughs> คุณนัทเป็นไงคุณณัฐพลนั่งดู <laughs> คุณณัฐพลนี่ ผัวฉันน่ะคุณณัฐพลมหาสุขเป็นโปรดิวเซอร์ส่วนตัวนะความคิดในหลายๆเรื่องเนี่ยมาจากคุณณัฐพลคุณณัฐพลเป็นคนที่รู้ประวัติศาสตร์เยอะเป็นคนอ่านตำราเยอะอ่านหนังสือเยอะแล้วคุณณัฐพลเป็นคนเข้าห้องสมุดเยอะบ้านเรามีห้องสมุดเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณณัฐพลเป็นคนที่นะคะเป็นคนที่ชอบวิทยาศาสตร์ชอบวิทยาการชอบประวัติศาสตร์คุณณัฐพลจะเป็นคนที่มีความรู้มากกว่าดร.มัลลิกาทางด้านเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ประมาณอย่างนี้ เพราะฉะนั้นข้อมูลหลายๆข้อมูลเนี่ยคุณณัฐพลเขาก็เป็นคนค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรหาข้อมูลมา support อ่ะเป็นชีเป็นตัวเสิร์ฟ he เป็นคนเสิร์ฟข้อมูล he เสิร์ฟ
ไม่ใช่เขาเรียกคนชง
คนชง <laughs> คุณณัฐพลเป็นคนชงดร.มัลลิกาเป็นคนตบ มีคนบอกว่าต้องดังแล้วก็แรงกว่านี้โอ้แค่นี้พิธีกรก็บอกว่าแสบแก้วหูไปหมดแล้วชานนท์บอกว่าผมแสบแก้วหูไปหมดแล้วแหมชานนท์ทำเป็นแสบแก้วหูนะไม่ชินอีกเหรอจ๊ะ ชานนท์เนี่ยเขาเป็นพิธีกรมืออาชีพหน้าตาดีซะจ้ะแฟนเขาเป็นดาราใช่ไหมชานนท์อ่ะ เขาเป็นคนที่เป็นพิธีกรที่มืออาชีพ เธอรู้ไหมเด็กหนุ่มคนนี้นะชานนท์นี่นะเป็นพิธีกรมืออาชีพตั้งแต่อยู่เดอะสแตนดาร์ดแล้วก็เขาเป็นพิธีกรอิสระที่เขาสามารถที่จะรับจ็อบพิธีกรได้ทุกๆช่องชานนท์เป็นเด็กฉลาดแล้วก็เป็นคนมีปฏิภาณไหวพริบและก็เป็นคนที่มีทักษะในการชงคำถามให้พิธีกรได้แสดงออก ใช่ไหมเขาเป็นคนที่ มีของอ่ะชานนท์เป็นคนมีของนะคะคือเป็นเด็กที่ ไม่ใช่เด็กแล้วว่าเขาก็เป็นคนหนุ่มที่ฉลาดหน้าตาดีปฏิภาณไหวพริบเยี่ยมยอดแล้วก็เป็นคนที่มีทักษะในการ มันต้องจังหวะนี้ต้องใครจังหวะนี้ต้องใครอะไรเงี้ยเขามีทักษะในการที่จะทำให้แขกผู้ร่วมรายการเนี่ยคุยกันอย่างออกอรรถรสได้อย่างไรประมาณอย่างเนี้ย นะ คือมันขึ้นกับรายการจะสนุกขึ้นอยู่กับพิธีกรด้วยนะเธอรู้ไหม เห็นดึงมือดร.มัลลิกาหลายรอบแกดึงตลอดแหละเดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยวก่อน คือนางเดี๋ยวก่อนตอนสมัยที่ไปดีเบตกับยายอมรัตน์อ่ะ ปีที่แล้วตอนที่ปีเลือกตั้งปี66อ่ะเราไปดีเบตเรื่องเกี่ยวกับ112แล้วยายอมรรัตน์อ่ะอมรัตน์น่ะอมรัตน์เนี่ยออกรายการกับดร.มัลลิกากูก็ต้องไปออกรายการใช่ไหมเป็นตัวแทนพรรคอมรัตน์ก็เป็นตัวแทนพรรค อมรัตน์ก็ใส่เต็มเลยตึ้งยัง112ทีนี้ฉันกลัวว่ามันจะลึกไปอ่ะพอพูดเรื่อง112ฉันกลัวว่ากูจะต้องไปขึ้นศาลกับอมรัตน์เนี่ยฉันก็เลยเบรกพอฉันเบรกปุ๊บชานนท์ก็บอกเดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยวก่อนพี่คือชานนท์กลัวฉันแบบคือชานนท์เนี่ยเขากลัวว่าฉันเนี่ย แบบจะลุกขึ้นตบคนกลางจออะไรอย่างเงี้ยเขากลัว <laughs> จริงๆไม่ใช่หรอก character ดร.มัลลิกาจะมีความแบบเป็นอย่างนี้เองแต่ว่าดร.มัลลิกาเป็นคนที่รู้หมู่รู้จ่า รู้สลามรู้สิวรู้ขวาน <laughs> รู้หมู่รู้จ่าจ้ะฉันไม่ได้เป็นคนที่ไม่รู้เรื่องรู้ราว ชานนท์เขาจะตอบแบบเหมือนแบบผมฉันต้องเป็นคนตัวห้ามทับอะไรเงี้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอะไรเนี้ย พิธีกรมืออาชีพไงเขาก็ทำเป็นนั่นแหละ วันนี้รายการเรื่องใหญ่รายวันไง อะไรนะ The Standard เอียงเอียงมานานแล้วเธอก็ว่าไปเรื่อย The Standard เอียงเอียงมานานแล้วเธอว่าไปเรื่อยไปกล่าวหาเขาเขาก็ยังเชิญดร.มัลลิกาไปออกรายการอยู่นะ นานที2 ปีครั้งหนึ่ง <laughs> นานที2 ปีสักครั้งหนึ่ง ส้มเต็มจอไปหมดเลย The Standard ไม่ทัศนคติเราสามารถในการที่จะอาจจะวิจารณ์วิจัยกันได้แต่ว่าเขาก็มืออาชีพแหละ เขาก็มืออาชีพนะคะทุกคนล้วนจะต้องมืออาชีพนะคะต้องมืออาชีพ ถ้าอะไรก็ตามสื่ออันไหนก็ตามแต่ที่ไม่แสดงความเป็นมืออาชีพเนี่ยมันจะอันตรธานหายไปเลย ต้องมืออาชีพนะคะ เขาก็มืออาชีพชานนท์เขามืออาชีพนะ ช่องวันเขาก็มืออาชีพ เหลืออ๋อมสกาวจิตนี่แหละตอนนี้ก็ไปเป็นรัฐมนตรีตอนนี้ก็ไปเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีอยู่กระทรวงวัฒนธรรมไงเงินเดือนประมาณ52,000อ่ะ นั่นแหละก็พอจะมีกินก็คนนี้แหละนั่นแหละพอจะมีกินอยู่คนนึงส่วนที่เหลือที่เป็นดาราเสื้อแดงอะนะควายแดงทั้งหลายปันนี้เหรอโอ้กูเห็นช่อง YouTube ก็ไม่มีใครเป็นสปอนเหมือนกันล่าสุดก็ยังนำมาหาแดกด้วยการนั่งนะอย่างนั้นอย่างนี้โอ้กูขี้เกียจพูดเดี๋ยวมันก็มานั่งฟาดกูอีกอะรำคาญ